สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนรอบดึก เอฟ ซี ครับนะ พลอ่าพันตำรวจเอกนะครับ วิรุตนะครับได้นะครับได้ลั่นนะครับโรงพักไหนไม่มีส่วย ผมจะไปกราบ เอฟ ซี ครับเกิดอะไรขึ้นครับล่าสุด เอฟ ซี ครับนะพันตำรวจเอกนะครับ วิรุตนะครับได้ออกมาแฉออกมาพูด ออกมาวิจารณ์นะครับ ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงวงการตำรวจนะ เอฟ ซี ครับอยากให้ทุกคนไปฟังกันครับนะนะครับท่านพันตำรวจเอกวิรุตนี่เคยวิเคราะห์คดีของลุงพลป้าแตนนะครับนะนะคดีดังที่บ้านกกอก เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนของท่านพันตำรวจเอกวิรุตครับว่า ท่านนะครับเชื่อเชื่อท่านเชื่อว่าวงการตำรวจมีมากกว่านะครับ นะไป
เรื่องนี้จะจบยังไง การแฉของคุณสุรเชษฐ์จะไปสุดแค่ไหน หรือว่าในท้ายที่สุดจะหายไปในสายลม
เออมันคงไม่หายนะมันคงมีความเคลื่อนไหวระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
แต่ประเด็นที่เขาเปิดเผยมาเนี่ยนะฮะเราก็ไม่เห็นหลักฐานนะแต่เขาก็พูดนั่นแหละ
อืม
เอ่อเอ่อ เรื่องของเว็บพนัน
ครับ
นะฮะแล้วก็นักการเมืองที่ไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์อะไรต่างๆเจ็ดคนแล้วก็ไม่รู้ชื่ออะไรบ้างนะ
ครับ
อืมครับ
ความจริงก็ถ้ามีหลักฐานชัดเจนก็เปิดออกมาเลย
อืม
เขาบอกไปยื่นให้กับผบตรแล้วนะก็ไม่ทำอะไรนะถ้าไม่ทำอะไรผบตรก็มีความผิด
อือฮึ อืม
แต่เขาคงทำอ่ะนะฮะทำแต่ว่า ทำค่อยๆทำไป
ครับ
ไอ้ทำช้ากับไม่ทำมันก็ใกล้เคียงกันอยู่นะ
ครับ
อ๋อสั่งไปแล้วนู่นนี่นี่นั่นอืม แล้วที่สำคัญเนี่ยอาชญากรรมเนี่ยหน้าที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของรัฐในการป้องกันและปราบปรามนะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของประชาชนแต่ประชาชนเขาก็มีข้อมูลเบาะแสนิดๆหน่อยๆเขาก็ไปแจ้งคุณ
อืม
แต่เป็นหน้าที่ของคุณ
อืม
คุณจริงคุณต้องขอบคุณนะเวลาใครเอาข้อมูลอาชญากรรมมาให้ต้องขอบคุณเลย
อืม
แล้วก็รีบขมีขมันแล้วก็แจ้งเข้าไปเลยว่าเออจริงเท็จอะไรประการใด นะฮะไม่ใช่ไปเรียกร้องมีอะไรมาให้ผมมีอะไรมาให้ผม ใช่ไหม ไม่ใช่หน้าที่ประชาชนหน้าที่ของคุณ
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ยมันมีความบกพร่องแล้วนะ
อืม
ถูกไหมฮะ ไม่ว่าเว็บพนันแก๊งสแกมเมอร์ที่มันอยู่ได้เนี่ยถ้าผมเป็นนายกอนุทินเนี่ยนายกเนี่ย
อืม
จะเช็คบิลย้อนหลังเลยมันเกิดขึ้นมาได้ไง
อืม
อดีตเนี่ยรองผู้จัดการเนี่ย นะฮะที่คุณอัจฉริยะหรือคุณเชษฐ์มาบอกว่ามีเป็นหมื่นเว็บเนี่ย
ครับ
คุณผมไม่รู้ว่าคุณเก่งเปิดตอนนี้มันยังเจอเปล่าเว็บพนันผมว่ามีนะ
เออ อย่าเปิดเลยเดี๋ยวจะกลายเป็นการโฆษณา เดี๋ยวผมจะซวย
เออมันก็เปิดได้อยู่เนี่ย
เออ แต่ผมว่า
อืม
แล้วคุณมีหน้าที่อะไร
ถ้าถ้าเออ
ไอ้ไอ้ไอ้บชไซเบอร์คุณมีหน้าที่คนอื่นเขาเข้าถึงไม่ได้เขาก็ไม่รู้ว่าไอ้ใครเนี่ยมันตัวตนมันอยู่ที่ไหน
เออ ครับ
แต่คุณอ่ะมีอำนาจตามกฎหมาย
อืม
อืม
แล้วคุณปล่อยอยู่ได้คุณไม่เห็นเหรอ
อืม
ตาบอดเหรอ
นี่เรื่องพื้นฐานเลยนะ ถูกไหมฮะ
ก็เรื่องพื้นฐาน
คือคุณผู้ชมแบบนี้นะ ไม่ต้อง search เข้าไปอ่ะ บางทีเราไถโทรศัพท์มือถือไปเนี่ย เราก็เจอ
ขึ้นมา เด้งขึ้นมา
โฆษณาขึ้นมา
ขึ้นมาเลย
แต่ทำไมตำรวจไม่เห็น
อ้าวก็ ก็นั่นน่ะสิอ่าคือไงตาบอด เนี่ยสันนิษฐานว่ารับเงิน
อืม
นะคนรับผิดชอบนะต้องถามหัวหน้าหน่วยนะคุณหูหนวกตาบอดหรือไง
อืม
นะ หรือคุณทุจริตคุณรับเงิน
อืม
คุณรับสวย
อืม
มาจากเรื่องไหนไม่ต้องพูดอ่ะคุณคุณรับรวมๆอ่ะ
ครับ
คือสวยเนี่ยนะฮะคุณเก่ง มันรับซะจนมันไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรบ้าง
อืม
นะ ไม่มีใครเข้ามาบอกว่าเอ้ยจากเรื่องนี้เอามาให้ท่าน <laughs> เท่านี้ไม่หรอกมันมารวมๆสวยคือสินบนแปรรูป
อือฮึ
นะไอ้พวกจ่าดาบตำรวจผู้น้อยไปเก็บมา
อืม
แล้วก็มารวมๆแล้วก็ให้ตำรวจผู้ใหญ่
อื้อฮือ
วันประชุมประจำเดือนนี้ผมก็พูดตั้งหลายครั้งอะ
ครับ
วันประชุมประจำเดือนกองบัญชาการคือวันส่งสวยใหญ่
โอ้โฮ
เป็นส่งใหญ่ๆเหมือนวันพระใหญ่อะ
ที่เราเห็นที่ ที่ผมเห็นภาพข่าวเรียกแต่ละหน่วยมาประชุมนั่นคือ
เพื่อวันเพื่อการส่งสวย
อุ๊ย
ผมก็เคยอยู่กองบัญชาการพวกนี้นะ
อืม
ครับ
เขาเรียกประชุมทำไมผู้กำกับ
อืม
อ้าวคุณกองบัญชาการคุณคุมจังหวัดเจ็ดจังหวัดสิบจังหวัด
ครับ
คุณทำไมไม่เรียกแค่ผู้การ
อืม
คุณไปเรียกผู้กำกับมาทำไมทุกผู้กำกับ
ครับ
สองร้อยสามร้อยคน
อืม
เรียกเพื่อจะได้พวกนี้จะได้มาส่งตัวถ้าคุณไม่เรียกพวกนี้มาเขาก็ไม่มาเจอคุณ
อืม
คุณก็เขาก็ไม่เอาตังค์มาให้คุณ
อืม อื้อฮือ
แต่เมื่อมาแล้วก็ต้องมาให้
อา
เจอแล้วเนี่ย
อะ ผมถามแบบความ
อืม
ความไม่รู้อีกนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ความที่ไร้เดียงสาอีกนะ
อืม
เขาให้กันยังไง?
ก็ให้เงินสดสิ ไปที่
อา
อืม
โอนให้ วันนั้นมาเนี่ยไม่มีเส้นเงิน
ครับ
มีแต่เงินสดใส่ซอง อืมเนี่ยประชุมบชนเนี่ยก็มี
อืม
ทุกเดือนอ่ะ
อื้อฮือ
อืมทำไมแปลกใจเลยเขาให้มาตั้งนานนี่แล้ว
ครับ
ใครไม่ให้ก็นอกสายตา
อืม
ถึงเวลาอาจจะถูกย้ายถูกเด้ง
อืม
อืมใครให้ให้มากก็เป็นที่รัก
อ๋อ
ดีมีความสามารถมันเก่งมีน้ำใจ
อือฮึ
นะ เพ <laughs> ราะฉะนั้นไอ้คนที่อยู่โรงพัก ใหญ่ๆที่เก็บสวยได้เยอะนะมันถึงอยู่ได้นานเนี่ยเพราะมันส่งสวย
อืม อ่า จริงแบบนั้นทุกองค์กรที่เรียกประชุมหน่วยใช่ไหม ผม ผมต้องถามย้ำแบบนี้นะ
ตำรวจอะใช่
อา
แต่ฝ่ายปกครองเนี่ยผมเคยคุยกับทางนายอำเภออะไร
ครับ
เขาบอกเขาก็ไม่มีอย่างนั้นนะประชุมจังหวัดประชุมผู้ว่าเขาก็ไม่ได้เอาไปส่งสวยกันนะไม่มี
อืม อืม
มีแต่ตำรวจนี่แหละ
ครับ
เอาอย่างนี้ ถ้าคุณเก่งคิดว่าผมพูดเนี่ยอาจจะมั่วนู่นนี่ลองถามตำรวจด้วยกันอ้าวโดยพระผู้กำกับโรงพักหรือคนเคยเป็นผู้กำกับโรงพักมาก่อน
ครับ อืม
มันจริงไหมที่วิรุธพูดเนี่ย
อืม
เออเดี๋ยวโทรไปถามก็ได้บางคนนี่ หรือถามสุเชษก็ได้
ครับ
<laughs> ว่าที่วิรุธพูดจริงป่ะ
อืม
อืม
ในแวดวงเป็นแบบนี้
เป็นอย่างนี้
อา
เป็นอย่างนี้
เขาเขาจ่ายเท่าไร
อืม
เขาให้เท่าไร ผมถามต่อ
ก็แล้วแต่ความใหญ่เล็กของโรงพักพื้นที่หากิน
ครับ อืม
พื้นที่หากินอืม โรงพักใหญ่ๆคุณจะไปให้เขาห้าพันได้เหรอ
อืม
คุณก็ต้องให้เขานะหลายหมื่นบางแห่งก็เป็นแสนๆนะ
ครับ
อืมอย่างแถวชลบุรีเนี่ยแต่อันนี้เศรษฐกิจดี
อือฮึ
ไปให้เขาสามพันห้าพันได้เหรอ
อืม
ถูกไหมฮะอืม
อยู่ อยู่แบบนี้ องค์กรนี้ ตำรวจเนี่ย
ถูกต้องอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
การทำผิดกฎหมายมันจึงเต็มบ้านเต็มเมือง
ครับ
คิดแต่ว่าคุณเก่งคิดว่าผู้ใหญ่เนี่ยผู้มีอำนาจเนี่ยโดยเฉพาะตำรวจที่เขามีอำนาจแบบผู้จัดการผบตรเขาตั้งคนไปอยู่ในตำแหน่งเนี้ยเขาหวังจะให้ไปปราบสิ่งผิดกฎหมาย เออถ้าผมบอกว่าเดี๋ยวผมไปแถวทองหล่อนี้ผมปราบให้เรียบเลย
อืม
ไม่ให้มีการทำผิดกฎหมายเลยคิดว่าเขาให้ผมไปไหม
อืม
อ่าถูกไหมฮะหรือไปแม่สอดเนี่ยผมจัดการให้เรียบเลย
ครับ อืม
ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายเลย
อืม
เขาจะให้ไปไหม
เขาส่งไปทำอะไร
ก็ส่งไปเก็บเงินสิ
อืม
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 โอ้โฮ คุณผู้ชม
เจตนาที่แท้จริงอ่ะ
ครับ
อืม
นี่ นี่องค์กรตำรวจใช่ไหม?
ส่งกันตำรวจ
อา
อืม <laughs> ผมพูดได้เลยนะบ้านเมืองจะสงบ
อืม
ต่อเมื่อตำรวจรักษาตำรวจอ่ะเคารพกฎหมาย
อืม
ยังไม่ต้องรักษานะขอให้เคารพกฎหมายพอละ
ครับ
ไม่ต้องรักษากฎหมาย
อืม
ให้ตำรวจเองเนี่ยเคารพกฎหมายซะก่อนบ้านเมืองก็สงบละ
อืม อ่า เราพูดเรื่องของการปฏิรูปตำรวจมายาวนานมากนะ
อืม
ผมต้องลากคำแบบนี้นะ อ่า จะทำได้จริงไหม อ่า เพราะว่าตำรวจเนี่ยขึ้นตรงกับนายกถูกไหม
นายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีเป็นคนกำกับดูแลโดยตรงนะครับผู้ชม ยุคนี้นายกคือคุณอนุทินนะ
อืมอืม
กำลังจะเลือกตั้งกัน
อืมอืม
ผมถามแบบนี้
อืม
การที่จะปฏิรูปตำรวจได้ หัวใจสำคัญคืออะไร
เอ่อคนมีอำนาจ
อืม
ต้องมองว่าตำรวจมีปัญหาในเชิงโครงสร้างคำว่าปฏิรูปนี่คือเรื่องโครงสร้างนะ
ครับ อืม อืม
ไม่ใช่มาจัดการเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่น
อืม
เพราะว่าวันนี้เห็นข่าวคุณอนุทินว่าครับนู่นนี่จัดการตำรวจผบตรมีอะไรเสนอมาก็เพิ่มสิทธิประโยชน์สวัสดิการเนี่ยไม่ใช่มันเป็นเรื่องโครงสร้าง
ครับ
คือตำรวจที่มันเหลวแหลกทุกวันนี้เพราะโครงสร้างมันจัดโครงสร้างผิด
อืม
นะฮะมันเป็นโครงสร้างการจัดองค์กรแบบกองทัพแบบทหารนะฮะมันถึงสั่งการได้ไงการสอบสวนคดีจะเอาอะไรออกอะไรเข้าได้หมด
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะไอ้นั่นก็ถึงหลุดไป
ครับ
นะตู้วงตู้ฮาวอะไร
อืม
เนี่ยเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
คดีมันก็ล้มได้หมดอะเพราะว่าพนักงานสอบสวนมันมันถูกสั่งให้ทำได้แล้วการอยู่ในระบบยศชั้นยศแบบทหารเนี่ย
ครับ อืม
มันเกิดความหวาดหวาดกลัว
อืม
ต้องทำ
ครับ
เพราะเมื่อมีวินัยแบบทหารใช่ไหมฮะมันลงโทษง่าย
อืม
จับผิดง่ายลงโทษง่ายการถูกย้ายการส่งสวยของตำรวจเนี่ยมีสองเงื่อนไข
ครับ
หนึ่งกลัวถูกย้าย
อืม
นะถ้าไม่ส่งสวยเดี๋ยวถูกย้ายกับกลัวถูกจับผิดลงโทษ
อือฮึ
สองเงื่อนไขนี้เท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทำให้สองเงื่อนไขนี้หมดไปตำรวจก็จะไม่ส่งสวยขอให้การย้ายมีหลักเกณฑ์เช่นผมอยู่จังหวัดนี้ผมไม่ได้ทำผิดผมต้องอยู่ไปได้เรื่อยๆนะไม่ใช่ส่งสวยน้อยถูกย้าย
ครับ อืม
ทุกวันนี้ส่งสวยน้อยถูกย้าย
อืม
ถูกไหมฮะ เออไม่ใช่ว่าไม่ส่งสวยนะคนส่งส่งน้อยยังถูกย้ายเลยนะฮะแล้วก็ระบบวินัยแบบทหารจับผิดง่ายรองเท้าไม่มันฟันไม่ขาว
อืม อืม
ผมไม่สั้นบางทีหมดอนาคตเลย
โอ้โฮ คนเรานะ
ถูกไหมฮะ
เออ
คุณปล่อยผมยาวนี่บางทีหมดอนาคตเลยถูกลงโทษเลย
ครับ อืม
อืมภาคทัณฑ์กักยามกักขัง
ครับ
เออถูกไหมฮะมันมันขัดอะ ระบบการปกครองแบบทหารอะมันขัดต่อบทบาทของความเป็นเจ้าพนักงานยุติธรรม
อืม
อืม
คืองานตำรวจเป็นงานพลเรือนนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่งานทหารเราจัดโครงสร้างผิด คุณเก่งทุกวันเนี้ย เอ่อบกจรเนี่ยอ้าวไอ้อะไรนะเอ่อสารวัตรดจรหนึ่งสองสาม
นี่ไงที่ครับนะเป็นวงการของตำรวจไทยที่ท่านนะครับพันตำรวจเอกวิรุตนะครับนั้นได้ออกมา ออกมาลั่นนะครับ ว่าตำรวจมีส่วยกัน นะพี่ครับนะก็ขอบคุณครับพี่ครับนะเราก็นำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับนะ